วันนี้ขอเสนอเมนูอร่อย ประหยัดงบ ทำง่ายสุดๆ กับกะเพราเครื่องในไก่ บอกเลยว่าเครื่องในไก่แค่สองขีดยี่สิบ บาท ก็ทำได้ตั้ง สาม พวงอิ่มจุกๆ ไปเลย เริ่มต้นด้วยการนำเครื่องในไก่ไปล้างให้สะอาด ใส่เกลือเล็กน้อยเพื่อดับคาว จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ต่อมาก็เตรียมเครื่องปรุงรสของเรา พระเอกของงานก็คือพริกกับกระเทียมตำให้แหลกเลย ใครชอบเผ็ดมากน้อยก็จัดตามใจชอบ ขาดไม่ได้เลยคือใบกะเพราสวนหลังบ้านเราก็มี เก็บมาแบบสดๆ หอมๆ ไปเลยจ้า ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย พอน้ำมันร้อนก็เจียวพริกกระเทียมที่เราตำไว้ให้เหลืองหอม แล้วก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปผัดเลย ผัดให้เข้ากันดี ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรส รสดี ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ใครชอบรสไหนก็ใส่ตามชอบได้เลย ผัดต่อไปเรื่อยๆ จนเครื่องในไก่สุกได้ที่ใกล้สุกแล้วก็ใส่พริกหยวกเพิ่มสีสัน และตามด้วยใบกะเพราหอมๆ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย ปรุงรสอีกครั้งด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย ชิมรสตามชอบ ขาดอะไรก็เติมได้เลย ผัดให้เข้ากันดีอีกครั้ง พอทุกอย่างสุกหอมก็ปิดแก๊ส เป็นยังไงกันบ้างคะกะเพราเครื่องในไก่ของเรา น่าทานสุดๆ ไปเลยใช่ไหมล่ะ ใครที่กำลังมองหาเมนูอร่อย ประหยัดทำง่าย ต้องลองเมนูนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้าบ๊ายบาย